โลโลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมคนเดิมแล้วก็เกมเกมเดิมนะครับ เหมือนเคย <laughs> หลังจากที่ห่างหายไปนานมากเลยนะ เพราะว่าผมไปติดเกมอื่นอยู่นั่นเองนะครับ แต่ก็เล่น เหมือนเคยนะ แต่ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน ช่วงนี้ก็ตันๆเหมือนกัน โอเค แล้วก็ แหมขอโทษที่ขัดจังหวะการฟาร์มอย่างเมามันของทุกคนด้วยนะครับ ผมก็ <laughs> น่าจะคิดว่าแบบทุกคนน่าจะฟาร์มอย่างเมามันมากเลย เพราะว่าช่วงนี้มันมีอีเวนต์กลางเมืองนะครับ ที่เอาไว้เผา stamina ของทุกคนเลยนะครับนี่ น่าจะฟาร์มกันอย่างเมามันนะ10โอ้โห10วันนี้น่าจะแบบมีเครื่องระเบิดกันบ้างนะแบบเครื่องน่าจะร้อนน่าดูเลย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมอัดอันนี้เสร็จผมก็น่าจะกลับไปฟาร์มต่อเหมือนเคยนะเป็นวิถีชีวิตนะ <laughs> 10 วันโอ้โหน่าจะเครื่องร้อนมากโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือ วันนี้ผมจะมาเล่นตัว Lucias นะครับ ใน Galgoria นั่นเองนะครับ แต่ขอเล่นเป็น stage 6แล้วกันนะ เพราะว่า stage 7ไม่ไหวนะครับนี่ตอนแรกอ้าวต้องมาพูดถึงก่อนว่าทำไมผมถึง อยากเล่นใน Galgoria นะครับทำไมแบบเฮ้ยทำไมไม่เอาไปเล่น PVP ว่าตัวเป็นตัว PVP ไม่ใช่เหรออย่างเงี้ย ตอนแรกผมก็ทำมันมา PVP เหมือนกันนะครับ เหมือนกับทุกคนทั่วไปนั่นแหละ แต่ผมก็ได้คิดว่าแบบเฮ้ยตัวมันอาจจะทำอย่างอื่นได้ก็ได้นะ ที่ไม่ใช่แค่ PVP อย่างเดียวมันอาจจะไปลงอะไรได้สักอย่างก็ได้วะก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวเราเอา Lucias มาลง Galgoria ก่อนเลยแล้วกันเนาะเป็นการเจิมครั้งแรกเนาะอาจจะรอบหน้าอาจจะเอาตัวอื่นมาเล่นก็ได้เนาะแต่ว่ารอบนี้ขอเป็น Lucias ก่อนนะครับ ตอนแรกก็ คิดว่าจะเอา FA ใส่มาด้วยนะครับ แต่ก็คิดว่า ถ้าสมมุติเราใส่ FA เข้ามาในทีมอ่ะมันก็เหมือนกับว่า ทีมของเราอ่ะก็ยังพึ่ง FA อยู่ดีนะผมก็เลยถอด FA ทิ้งแม่งเลยนะครับตอนนี้ไปอยู่ในคลังเรียบร้อยแล้วไม่ได้เอามาใช้ แล้วก็ขอรีฮาร์ดหน้าเพิ่มมาอีกตัวนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่พอเนาะเดี๋ยวแบบถ้าใช้ Lucias heal ตัวเดียวมันก็น่าจะไม่พอนะเอาจริงๆคือแบบ heal Lucias มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะแล้วก็ทีมของเรามันก็จะไม่มีโล่เลยนะเพราะว่าเราไม่มีตัวสร้างโล่เลยมีรีฮาร์ดหน้าตัวนึง skill 2มันแต่ว่าโล่ของรีฮาร์ดนี่แบบ เบาบางซะเหลือเกิน ก็เลยคิดว่างั้นเอามาช่วยกันแล้วกันเนาะจะได้แบบ สร้างแบบสมดุลขึ้นมานะ <laughs> ก็ นี่จุติ ตัวที่ใช้ก็จะเป็นแอสเทลนะจุติก็ประมาณนี้ Lucias นะครับ ประมาณนี้ก็ TM ผมก็จะใช้เป็นลด skill 2 3อันเลย จริงๆจะใส่ 4 อันก็ได้นะครับ แต่ว่าลด skill 2ของผมมันเป็นตัวของกำไลนี่ คือผมทำไว้ PVP นั่นแหละ แต่ก็คือ Galgoria มันใช้กำไลแล้วก็คือมันไม่เหมาะเท่าไหร่เนาะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นงี้ แล้วก็ขอตัวแบกมา 2 ตัวนะครับ ขออนุญาตในการใช้ตัวแบกนะ ขอแบบเปิด ตัวช่วยนะครับ เป็นตัวของคาเซล มาแบกดันนี้กับฮิลด้านั่นเองนะครับจุติก็ประมาณนี้ คาเซลเปิดจุติหรือยังก็ประมาณนี้ขอเปิดตัวช่วยนิดนึงนะครับ ไม่งั้นไม่ไหวจริง ประมาณนี้ จุติรีฮาร์ดดูไปยัง มอร่า อ่ะอาจจะสงสัยนะครับ จริงๆ ถ้าสมมุติคิดว่า heal rate พอแล้วนะครับ สามารถเอามอร่าออกได้เลยนะครับ แล้วก็ไปใส่โรแมนก็ได้ ถ้าสมมติทะลึ่งอยากจะเล่น Lucias ตามผมนะอ่ะจริงๆเราไปใส่โรแมนก็ได้ มันจะทำให้ทีม safe กว่านี้เยอะมากนะ เพราะว่าโรแมนมันสร้างโล่ได้ แล้วก็มีเพิ่มกันเวทให้ทีมของเราด้วยนะครับ ทีมเราจะหนาขึ้นแบบมากๆเลยนะครับ แต่ว่าทำไมผมใส่มอร่าเพราะว่า เอามาลด heal rate ของ Galgoria นะครับ แล้วก็เอามา boost damage ให้ฮิลด้าด้วยนะครับ ไม่งั้นฮิลด้ามันจะ damage ไม่ทันคาเซลนะครับ ตัวมันจะแบบคาเซลมันจะเจอล็อกอย่างเดียว แล้วก็สลับสลับกันเล่นไปเนาะประมาณนี้เนาะก็ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปเล่นดูแล้วกัน stage 6นะครับ ไป let's go มาดูหน่อยสิ แต่ผมก็แอบไปเล่นมานิดนึงแล้วนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แค่ผ่านช่วง wave แรกไปให้ได้นะครับ ช่วงแรกๆไปให้ได้ก็น่าจะสบายแล้วนะ ถ้าไม่โดนตบตายเอาซะก่อนนะ หวังว่าจะไม่โดนตบตายเอาซะก่อนนะ จะได้rematch กัน สนุกสนานเชียว โหรอบนี้ Lucias เปิด heal ก่อนวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่อ่ะไม่จะโง่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยดูทีมันจะแบบแกว่งๆอย่างเงี้ยดูเลือดแต่ละตัวแบบโคตรไม่สมประกอบอ่ะต้องรอ Lucias มันเปิด skill 2ก่อนนะครับ มันจะแบบ heal ขึ้นมาเยอะนิดนึงนี่อ่ะพอเปิด skill 2ปุ๊บมันจะ heal ขึ้นมาเยอะละเพราะว่าเนี่ย heal per sec Lucias มันจะขึ้นเพราะ skill 2นั่นแหละ แล้วก็พยายามวน skill 2ให้มันได้แบบทีๆนะครับ key หลักของมันผมว่าอยู่ที่ skill 2นั่นแหละ ผมก็เลยแบบเอาลด cooldown skill 2แต่จริงๆอ่ะ Lucias คนอื่นๆเขาก็น่าจะเล่นลด cooldown skill 2กันเยอะๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า PVE นี่ skill 2 Lucias นี่มีประโยชน์มากนะครับสำหรับทีมที่ สำหรับการสู้สำหรับอีกฝ่ายที่เป็นทีมแบบทีมชนกันอ่ะแบบทีมแบบเอาตัวแท้งมาตีกันโง่ๆ Lucias มันจะโคตรเก่งเลย แต่ถ้าแบบอีกฝ่ายไม่มีตัวแบบที่ทะลึ่งยืนไกลเราก็จะเสียเปรียบไงต้องมีเดเมียหรือว่าตัวอื่นมา ดึงเข้ามาในวงมันถึงจะเก่งครับ ก็นี่อ่ะเนี่ยก็เริ่มได้แล้วครับ พอหลังจากช่วง wave แรกไปแล้วนี่คือสบายมากสำหรับทีมเรานะครับ DPS แม่ง <laughs> ต่ำเตี้ยเลยดีมากผม ที่ผมไม่ใส่ artifact ให้ฮิลดากับคาเซลนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดแกว่งเลือดแกว่งโคตรเยอะ ที่ผมไม่ใส่ artifact ให้ตัวฮิลดากับคาเซลนะครับ เพราะว่าผม คิดว่า เราเอาตัวแบกมา 2 ตัวเนี่ย มันก็น่าจะพอแล้ว เพราะว่าถ้าสมมุติเราไปใส่ artifact ให้ฮิลดาหรือคาเซลอีกทีก็คือแบบมันอาจจะโกงเกินไปก็ได้นะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่มาเนาะ ประมาณนี้ เนี่ยจะรอดได้หรือเปล่า ก็นั่นแหละ <laughs> จะรอดหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะครับ ผ่านมาโอ้เกือบจะ2นาทีแต่ว่า HP ลดไปแค่ 50%นี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามัน Damage มันต่ำจังวะ <laughs> ปกติถ้าผมใช้อาร์เทเมียกับเกมโมลี่นี่ดีดกันไป500แล้วนะเอาจริงๆแม่งแบบ <laughs> ตัวมันก็ boost แบบ boost ไม่ดีด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ย จะตายไหมเนี่ยไม่ตายนะขอร้องอย่าตาย คือแม่งแบบผมต้อง <laughs> หวังให้ Lucias มันกด skill 2ย้ำๆบ่อยๆอ่ะแล้วถ้ายิ่งเกมยื้อนี่คือแบบอย่าหวังอ่ะถ้าเราไม่มีแบบโล่ช่วยคุมอ่ะคือแบบ heal rate เราจะแบบต่ำมากอ่ะเนี่ยตอนนี้มันกด heal rate เราลงเยอะแล้วนะครับคือตอนนี้คือบังคับรีบจบบอสนะเพราะว่าบอสมันจะ ฆ่าเราเร็วมาก จังหวะนี้นะ ต้องรีบจบ เนี่ยตอนนี้แย่
User authorization.
โหดีนะไม่ตายอ่ะ โอ้เกือบแย่ละโอ้โห Lucias Galgoria โอ้เกือบแตก โอเคดีนะเมื่อกี้มีแบบ passive รีฮาร์ดไอจุติมืดช่วยไว้แล้วก็แบบมีหลายๆส่วนนะครับช่วยไว้เหมือนกันก็เลยแบบโอ้โหเกือบแตกคิดว่าจะจบคลิปแบบไม่สวยซะแล้วโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเล่นให้ดูขำๆหรือว่าใครอยากจะเอาไปเล่นจริงๆก็เชิญนะครับก็ไปปรับทีมตามสไตล์ของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าสมมุติดูคลิปนี้จบแล้วแนะนำให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยนะครับเพื่อว่าเราจะ ได้มีข้อมูลหลายๆอย่างในการจัดทีมเนาะก่อนที่เราจะเอาไปเล่นจริงนะครับเพราะว่าคลิปผมคลิปเดียวไม่สามารถที่จะทำให้คุณจัดทีมตกลงในการจัดทีมหรือว่า ทีมของผมมันดีที่สุดนะครับผมไม่ได้บอกอย่างนั้นเนาะโอเคก็อย่าลืมไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ เอาเท่านี้แหละเจอกันบ๊ายบายโชคดี